ว้าว เพื่อนๆคะพี่ออนปรียาพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้สวยๆค่ะ แล้วก็ ในนี้ก็จะมีน้อง หงส์ด้วยนะคะ2-3ตัวเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะคะ ที่นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำหรือว่าที่เรียกกันว่าปางอุ๋งค่ะ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ เพราะที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ลมเย็นสบายค่ะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณบ่าย2 โมงกว่านะคะ แต่แดดร่มลมตกดีดีค่ะ มาไว้ลม ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ก็ที่นี่ก็จะเป็น ต้นไม้เยอะมาก แล้วก็ จะเป็นต้นสนนะคะที่นี่เป็นต้นสนค่ะ เป็นอ่างเก็บน้ำ ถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะแหล่งนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ที่นี่ก็เป็นของป่าไม้เนาะแล้วก็ ต้องจองที่พักกันเลยนะคะ ที่นี่ก็มีเรือเลยนะคะ เราก็เหมาลำไปพายเล่นนะคะ ในบรรยากาศดีนะคะ เห็นน้องๆเขาออกไปโน่นนะคะ ไม่รู้ลำละเท่าไหร่นะคะ ครั้งละเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ ว่าอยากลงไปเหมือนกันนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ <laughs> ค่ะ มีโอกาสขึ้นมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนก็เราไปนั่งเรือกันนะคะ อย่าลืมทักพี่ออนมากันแล้วกันนะคะ ค่ะ ปางอุ๋งมีหลายคนนะคะใฝ่ฝันที่อยากจะมาเที่ยวกันค่ะ ก็เนาะก็เหมือนเราอะค่ะเหมือนอย่างพี่ออนก็อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรามาที่นี่บ่อยๆเราก็เออธรรมดานะ แต่บอกว่าสวยงามไหมก็สวยงามเสมอค่ะ มาเมื่อไหร่ก็เพราะบรรยากาศมันดีเย็นสบายเลยนะคะ ถ้าหน้าร้อนนี่จะเหมาะมากเลยนะคะที่นี่นะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ ดอกไม้ก็สวยๆค่ะ ที่นี่รู้จะมีห่านมีหงส์ด้วยนะคะ มีอยู่2-3ตัวนะคะ แต่วันนี้ไม่เห็นออกมาเลยนะคะ ดอกไม้สวยมาก เพราะดอกไม้นี่ก็ชอบอากาศเย็นนะคะ ถึงได้ออกสวยงามขนาดนี้ค่ะ เรามาชมตรงนี้ด้วยนะคะ ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะคะ เป็นของป่าไม้เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ดีๆนะคะ นี่ก็เป็น ปางอุ๋งปายค่ะ เรามาดอกไม้ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ไงนี่ก็เป็นดอกไม้สวยๆที่เขาปลูกไว้นะคะค่ะ มีสีแดง สีขาวแล้วก็สีม่วงชมพูค่ะ มีโอกาสขึ้นมาแม่ฮ่องสอนหน่อยทักทายพี่ออนมาได้นะคะ ค่ะ ขอให้โชคดีมีชัย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ วันนี้ก็วันตรุษจีนเนาะ ก็ขอให้เฮงปังๆค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดโรคปลอดภัย ทุกอย่างราบรื่นผ่านสบายเฮงๆตลอดปีตลอดไปนะคะ